เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม Minecraft เอาชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้าขนาดยักษ์กันนะครับผมดอหลังจากที่เราได้ทำธนูจาก part ที่แล้วใช่ไหมอือธนูแบบเหมือนจะดีอ่ะเหมือนจะดี แต่ก็แต่ก็ดีอยู่ได้สองอันมานะครับผมนะไม่ควรไม่ต้องงงว่าสองอันนี้พี่หามาจากไหนก็คือ ทุกคนอาจจะจำได้นะว่า part ที่แล้วพี่ได้ craft สองอันนะครับผมนะเพราะว่าพี่เองก็ไม่ได้เล่นตั้งวันหนึ่งก็อาจจะลืมเหมือนกันนะครับผมเนาะแล้วก็มีน้องบอกว่าในคอมเมนต์นะครับมีน้องบอกว่าเออพี่ทำไมพี่ไม่ลงเอาชีวิตรอดเกาะลอยฟ้า แหม่กันกลัวเบื่อ กลัวจะเบื่อกันอะไรงี้เออกลัวจะเบื่อกันก่อนอะไรงี้ไงก็เลยแบบลงไอลงอัดคลิปกับม่อนไปก่อนให้เนี่ยไม่ชอบกันดื้อโอ้ดูกลัวแบบเบื่อจังเลยดูแต่เอาชีวิตรอดไปวันๆเบื่อจังเลยอะไรงี้ไงเออดูเราก็เปลี่ยนให้อ่ะดูดิ โอ้มาถามถึงอยู่ได้เออก็ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะไม่ใช่ว่าไม่ดีนะที่ถามถึงก็ดีครับผมนะที่ถามถึงพี่ดีใจมากเลยที่อ่าหลายๆคนน่ะชอบเอาชีวิตรอดบนเกาะลอยฟ้าแต่ <laughs> อะไรที่พี่ลงไปก็ดูๆกันไปหน่อยนะเออบางทีพี่ก็จะแบบอยากให้แบบเอ้ยเออพี่เฟรมเล่นคนเดียวหลายวันละเออเล่นกับเพื่อนบ้างดีกว่าอะไรอย่างงี้ไงแบบเปลี่ยนบ้างนิดนึงนิดนึงจิตนึงอะไรแบบนี้นะครับผมนะโอเคตอนนี้ทุกคนอาจจะมองว่าเฮ้ย ทำไมอยู่ดีพี่เฟรมอ่ะขั้นเทพเวลห้าสิบสองได้ไงเนี่ยทุกคนอาจจะงงนะครับว่าเฮ้ยพี่เฟรมไปเวลห้าสิบสองได้ไงเนี่ยอ๋อก็คือก็เพิ่งไปเวลเมื่อกี้ครับผมเวลนอกรอบนะครับก็กลัวทุกคนจะเบื่อนะตอนที่เราแบบไปยืนเวลอันนี้พี่ก็ได้ฟาร์ม อ่านี่ไอเมล็ดเมล็ดพันธุ์แล้วก็ไอข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็คือ จะเอาเมล็ดพันธุ์มามาเลี้ยงวัวนะครับผม เออและอีกอย่างหนึ่งก็คือพี่ไม่อยากจะเดินไปเดินมาระหว่างที่อ่าเราเก็บเวลและ enchant ของเพราะว่าอ่าเราต้อง craft ของแบบเยอะมากเลยของแบบพวกดาบพวกอะไรแบบพวกชุดพวกอะไรแบบเยอะมากถูกไหมทุกคนเออ จะตกใจบอสเพียบเลยข้างล่าง <laughs> อาจจะดูน่ารำคาญนะบอสนะแต่ก็ช่างมันเถอะนะเราไม่สู้หรอกเพราะว่าชุดเรามันกากอยู่เลยอ่ะมันไม่ชุดที่ดีเท่าไหร่เออเป็นชุดกระโปกกระโปกก็คือตอนเนี้ยเว้ยคือพี่อยากจะเอาเนี่ยไอ้ชั้นหนังสือเนี่ยอืม โอเคเนียนเหรอเนียน <laughs> ตีเนียนนะเราเดี๋ยวโอ้โห แบบแบบคาดสายตานิดนึงเกิดเลยนะไม่ให้เกิดได้เกิดดีเกิดได้เกิดดีนะตรงเนี้ยโอ้โหจุดแบบจุด spawn เลยนี่ <laughs> แม่โอ้โหบางทีเราก็ต้องระวัง creeper ด้วยทุกคนนะเออเดินไปเดินมาได้แบบมันแอบแอบอยู่บ้านระเบิดขึ้นมาขี้เกียจซ่อมนะครับตรงนี้ก็ได้เป็นที่เก็บแร่ของเรานะ <laughs> ทุกคนอ่าน้องๆบอกเออกูรู้แล้วพี่มึงทำให้ดูอยู่วันนั้น <laughs> อ๋อพี่แบบพี่ไม่เล่นนานนานไงพี่เลยลืมนะครับทุกคนนะเออเดี๋ยววันนี้เราจะใช้เลเวลทั้งห้าสิบสองในการ enchant ธนูทั้งสองอันนี้ให้มันดีแล้วก็เอามารวมกันทุกคนนะให้มันแบบอ่าถึงขั้นสุดยอดอ่ะทุกคนถึงเขาจะถึงถึงขั้นสุดยอดปะเอออันนี้มันกระโปกเกินไปดูดิคงทนพลังยิงสามอะไรเนี่ยโอ้ กระจอกเกินนะเออเดี๋ยวเราใช้ธนูแห่งความโชคดีด้วยนะครับผมนะเพราะว่าอ่ามีมีคนบอกว่าพี่ถ้าพี่จะ enchant ต้องใช้ธนูแห่งความโชคดีด้วยนะจะได้ enchant ออกมาได้แบบอะไรที่มันดีๆจัดไปครับพ่อน้องขอบคุณมากที่บอกกันเจ็บไปหนึ่งทีโอ้โห โชคดีจริงๆคงทนเนี่ยโอ้โหไม่เคยได้คงทนมาก่อนเลย <laughs> เราบอกนี่ประชดใช่ไหม <laughs> ช้างพระผมแน่นอนประชด พลังยิงสาม เนี่ยมันทำไมอันเดียวเองอ่ะมึงโชคดีจริงปะเนี่ย <laughs> ขออีกทีขออีกทีเห็นปะก็คือตอนนี้เราเปลืองแบบเปลืองเลเวลมากเลยทุกคนเห็นไหมก็คือเราอ่ะสมมติเราอุ้ยมีเปลวไฟแล้วก็อู้พลังยิงเออต้องอย่างนี้ดิคือมีเปลวไฟแล้วก็พลังยิงเปลวไฟเหรอเปลวไฟก็ถือว่าดีนะครับผมนะเดี๋ยวเราย่อยอันนี้แล้วกันย่อยอันนี้นะครับอันนี้มันไม่ค่อยดีเพราะว่าอันนี้มันพลังยิงเยอะอยู่อืมเราจะหาให้ได้ที่ไม่จำกัดนะทุกคนนะไม่งั้นเราก็ต้องหาจากหนังสือไม่รู้หนังสือมันจะมีหรือเปล่านะมีซ่อมแซมซะด้วยนะช่องล่างท้องทะเลกระเด็น กระเด็นนี่น่าจะเป็นธนูใช่ไหมโอเคเอาไว้ยิงกระเด็นไว้ก่อนนะครับผมนะบางทีก็ไม่ต้องกระเด็นก็ได้หรอกยิงทีเดียวมันก็ตายอยู่แล้วนะ <laughs> เพราะว่าเราโหดนะครับเราโหด เอมีไหมทนไฟเหรอเปลวไฟอ๋อเปลวไฟเรามีแล้ว โอเคไม่น่าจะบีนะครับผมนะเกี่ยวกับธนูนะเออจริงๆไม่น่าจะบีนะครับผมนะก็คือเห็นไหมก็คือแบบเราลำบากมากเลยเว้ยเราต้องเนี่ยเราต้องหาเนี่ยเออย้ายไปไว้ตรงนู้นอ่ะไอเขาเรียกอะไรนะ เออย้ายไปไว้ตรงเอ่อ Nether นะครับผมนะไม่ใช่ Nether ดิ Ender Ender เออ <laughs> พูดผิดโทษก็คือเราจะย้ายอันนี้ไปไว้ Ender นะครับแต่เราจะไม่ย้ายอันนี้นะเราจะ craft มาใหม่นะครับเพราะว่า อันนี้เราไว้แบบอยู่บ้านเราอยาก craft เลยแบบนี้ไงเออแล้วก็อย่างหนึ่งเราน่าจะชินกับแบบนี้แล้วอะ <laughs> ไม่อยากให้มันแบบเพิ่มเยอะอืมไม่อยากโอ้ พลังยิงห้า ได้พลังยิงห้าไปเลยนะทุกคนนะแต่ถ้าเรารวมกันแต่ถ้าไม่รวมก็ มันได้ครับได้อีกอันปะวะ <laughs> อย่างหนึ่งนี่ครับครับเท่าไหร่วะเนี่ยต้องต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ เออใช้ยี่สิบห้าใช่ไหมยี่สิบห้าหรอไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนแล้วยี่สิบห้าเนี่ยเฮ้ยบ้านเราน่าจะมี ตรงนี้เราน่าจะเบเออยี่สิบห้าใช่ไหมตอนนี้เรามีสิบกว่าอันตอนนี้มีเท่าไหร่วะ เออดูสิอู้เก้าเก้าอ่ะสวย ได้อยู่แล้วยี่สิบห้าอัน ใช่ไหม โอ้ได้ได้อยู่ได้อยู่อู้เกือบเกือบไม่ถึงเกือบไม่ถึงเออได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวพี่ขออนุญาตครับอีกอันละกันนะครับทุกคนนะอาจจะดูเปลืองนิดหน่อยแต่ เอออยากได้จริงอยากได้จริงใช้อะไรนะ เออใช้อ๋อนี่อันที่เราติ๊กเมื่อกี้หนึ่งสองสามสี่โอเคเรียบร้อยแล้วก็ใส่ไปเลยแล้วก็ อันนี้ห้าโอเคสี่ใช้เอ่อเบเบดนะครับผมแล้วก็ใช้เอ่อสีนี้ ใช่ป่าวะหนึ่งสอง โอเคเมาส์พี่มันเบิ้ลนะทุกคนให้ใช้ห้าอันสิเออ ไม่เป็นไรวะทำไมอยู่ดีเมาส์เบิ้ลนะทุกคนเสียใจวะเออเหมือนเมาส์จะพังทุก <laughs> เหมือนมีลางว่าจะได้เสียเงินอีกแล้วเออโอเคจะดูสามอันมาจัดดูเออ ถ้าดูแบบความโชคดีนายต้องช่วยข้านะข้าอยากได้ธนูแบบไม่จำกัด โอเค เคพูดปุ๊บได้ปั๊บไปล่ะ <laughs> เอ้ยมันก็เกินไปพูดปุ๊บได้ปั๊บเนี่ยเออ มันก็เกินไปมันก็เกินไป เคไม่จำกัดเลยว่ะโอ้โหพูดปุ๊บแบบจะไม่ขาดคำ ได้เลยโอเค เอา กระเด็นน่าจะใช้กระดาบใช่ไหมเออกูว่าละน่าจะเป็นกระดอนใช่ไหมกระดอนเออน่าจะเป็นกระดอน แหมอย่าผวนนะทุกคนนะอย่าอย่าพูดอย่าพูดใกล้เคียงด้วยนะจะเป็นกระกระดงกระดง <laughs> กระดงแทน เออเราต้องหากระดอนใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราค่อยค่อยว่ากันอีกทีนึงโอ้โหดูดิดูเลเวลเราสิทุกคนเออ เลเวลเราเหลือสิบหกเองเห็นไหมก็คือเห็นว่าถ้าเราแบบวิ่งไปฟาร์มเวลแล้วก็มาทำต่อคือแบบมันจะนานมากเลย <laughs> ทุกคนแบบโอ้โหพี่พี่ต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับผมนะเออก่อนที่มันจะนานนะครับเราก็ต้องทำอันนี้ทุกคนเลยเออที่แบบจะไม่ให้มันนานเด็ดขาดก็คือปุ๊บปุ๊บปุ๊บแป๊บนึงเอานี้เก็บก่อน เออกล่องไหนกันแน่ไม่ได้ดีดาบโอเคนี่ก็คือทุกคนพี่จะ craft เป็นดาบอันนี้นะครับผมนะก็คือดาบอันนี้ เนี่ย ดาบฉกชิงสิบนะครับผมทุกคนก็คือดาบฉกชิงสิบอ่าดาบฉกชิงสิบมันคืออะไรหรอก็คือดาบที่สามารถฟาร์ม monster ได้ดีมากๆเลยนะครับผมนะก็คือสมมติเราฟันวัวเราจะอาจจะได้หนังมาสิบชิ้นเลยว่า ได้ไอ อะไรนะได้ ได้เนื้อมาสิบชิ้นอะไรประมาณเนี้ยตี Enderman อาจจะได้ Ender Pearl มาสิบชิ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะอาจจะได้นะอาจจะได้นะมันไม่ได้แบบเอ่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่อาจจะได้ เอ่อก็แล้วก็มีน้องบอกว่าพี่ครับพี่ครับพี่ครับทำไมพี่ไม่ทำดาบ damage ร้อยสักทีอ่ะดาบ damage ร้อยตอนนี้เหรอตอนนี้เราทำได้ไหมอ่ะเดี๋ยวขอนั่งดูแป๊บหนึ่งนะ ดาบ damage ร้อยเหรอขอดูแป๊บ <laughs> ขอดูแป๊บขอดูแป๊บ เออดาบ damage ร้อยตอนนี้มันใช้ ใช้ blaze ใหญ่สิบห้าอันไม่ได้แล้วนี่หว่า แต่ดาบ damage ร้อยมันก็ถือว่าดีครับผมแต่สำหรับพี่อ่ะตอนเนี้ยคือยังไม่ต้องการนะครับดาบ damage ร้อยนะสำหรับพี่นะสำหรับพี่เออเพราะว่าอะไรรู้ไหมก็คือดาบ damage ร้อยมันไม่สามารถฟันวัวแล้วได้อ่าหนังวัวสิบอันเหมือนอันนี้นะครับผมเลย เออ อันนี้ไม่ได้กวนตีนไว้อันนี้พูดจริงๆนะครับผมนะ เอออันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจริงๆก็คือถ้าเราแบบได้ได้หนังวัวมาแบบนี้เราก็สามารถเอาหนังวัวไปทำที่ enchant ปุ๊บสมมติเราได้ดาบ damage ร้อยมาถูกไหมเออในดาบ damage ร้อยปุ๊บเวลาจะ enchant เราก็ต้องไปใช้ enchant ตรงนู้นน่ะเวลาจะ enchant ปุ๊บก็ต้องเสียเวลาถูกไหมนั่นแหละเราก็ต้องไปทำตรงนู้นจบเลยนะฮะเออ โอ้ดาบ damage ร้อยทำแน่นอนครับผมไม่ทำไม่ได้นะครับผมนะเป็นน่าจะเป็นดาบที่โหดที่สุดในเกมแต่พี่จะทยอยทยอยทำทีละดาบแล้วกันนะเพราะว่า เออพี่ไม่อยากเร่งรีบจนเกินไปนะทุกคนเนาะโอเคก็ดาบ damage ร้อยสามารถ enchant ได้ไหมก็ไม่สามารถ enchant ได้นะครับผมเอออันนี้บอกทุกคนไว้ก่อนเลยนะใครที่ตาม mod พี่อยู่นะครับผมใครที่แบบเล่นตามเล่นอะไรแบบเนี้ยก็ขออธิบายไว้ก่อนว่าอ่ามันไม่สามารถ enchant ได้นะครับผมเนาะเพราะว่าถ้าเราไป enchant มันจะกลายเป็นดาบแบบ damage สิบเก้ากูกูที่ไม่ใช่คูณสิบอ่ะเข้าใจปะทุกคนเออนั่นแหละนะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราเก็บดาบนี้ไว้ก่อนกันแล้วกันเออเราค่อยไป enchant หนังสือแล้วก็เอามา enchant ใส่เอาแล้วกันนะทุกคนเนาะเออน่าจะง่ายนะครับผมนะอืมโอเคเดี๋ยวเราจะ ฟาร์มนี่ก่อนฟาร์มไอ ไม่รู้ว่ามันจะพอหรือเปล่านะเอออย่างแรกเราต้องทำนี่ก่อนนี่มาลืมไป แป๊บนึง ชบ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 เออพี่มีพี่มีอะไรจะบอกทุกคนค้อนเราได้ ได้หมดอายุแล้วนะครับทุกคนนะเพราะว่าพี่ได้ฟาร์ม <laughs> เขาเรียกฟาร์มอะไรนะฟาร์มไอ้แร่ Nether จนหมดเออจนแบบค้อนมันแตกอะทุกคนเออ ตอนนี้เราก็ไม่เหลือค้อนแล้วนะครับเราก็ต้องทำใหม่นะทุกคนนะเอออาจจะดูยากลำบากแต่ก็ต้องทำใหม่นะทุกคน <laughs> ไม่ทำใหม่ไม่ได้นะครับผมไม่งั้นเราไม่มีของใช้โอเคน่าจะพออยู่มั้งพี่คิดว่าน่าจะพออยู่ครับผมเออน่าจะพออยู่สำหรับกระดาษแค่นี้แล้วก็ลองบัวนะลองบัวดูตัวหนึ่งนะ ปิ้วเป็นไงเป็นไง เออ อยากตายอยากตาย โอเคเดี๋ยวเราให้อาหารเดี๋ยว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 จิ้วจิ้ว โอเค เดี๋ยวเราให้อาหารวัวก่อนแป๊บนึงนะครับทุกคนเผื่อวัวมันกินนะโอเคคือให้อาหารวัวแล้วก็ฆ่ามันไปด้วยมันจะได้เป็นอะไรที่ โอเค พอดิบพอดีนะทุกคนเนาะเออ จึ๊บโอเคลองดูดิ เออเอาอาหารไปกินลูกพ่อเอาอาหารไปกินเอาอาหารไปกินเดี๋ยวเราจะฆ่าเลยไม่ได้เห็นปะเออเราก็ต้องฆ่าตัวใหญ่แล้วเหลือตัวเล็กไว้นะครับทุกคนเนาะถ้าว่าถ้าเหลือตัวเล็กไว้มันจะดีมากโอ้โหวัวติดบั๊ก <laughs> มึงจะติดบั๊กกันอีกเหรอสร้างบ้านให้ขนาดนี้ อืม โอเคมีไหม นี่เออพยายามกระโดดตีนะทุกคนนะถ้ากระโดดตีแล้วเราจะสามารถตีได้ตัวเดียวนะฮะทุกคนเห็นไหมมันจะไม่โดนตัวเล็กนี่เห็นไหมถ้าเรากระโดดตีจะโอเคเห็นปะคือแป๊บเดียวอ่ะฆ่าประมาณหกตัวได้มาสี่สิบอันเออฆ่าได้ประมาณหกตัวเจ็ดตัวเอง เออปกติเราต้องอ่าฆ่าเกือบหมดคอกเลยนะถึงจะได้มาถึงห้าสิบอันอ่ะเออแต่เราฆ่าไม่ถึงสิบตัวแล้วนะฮะ ห้าสิบสามแล้วก็ไล่เนื้ออีกเพียบเลยทุกคนเห็นไหมเออวิธีจะปั๊มของก็ค่อนข้างง่ายครับผมนะเวลาจะฟาร์มเนื้อมงเนื้อหมูอะไรแบบนี้เราก็ไปฟาร์มได้ อะไร อะไรนายไม่เกี่ยวนายไม่เกี่ยวโดโอเคเราเราจะลอง craft ดูนะฮะทุกคนนะอย่างแรกก็คือเราต้อง craft เป็นอันนี้ก่อนละกันเนาะไอ้โต๊ะ enchant ก่อนละกันโต๊ะ enchant เลยมันทำไงวะ <laughs> ไม่ได้ทำนานนี่ลืมแล้วเนี่ยอืม เป็นไหมนะโต๊ะ enchant เขาสอนอยู่นะจำได้ สอนอยู่สอนอยู่นี่ไง ใช้อ่า obsidian สี่อันแล้วก็ redstone แล้วก็หนังสือใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเรา craft หนังสือก่อนละกัน เออหนังสือได้มาเท่าไหร่อ่ะ เออพอปะวะ <laughs> เออจะจะบอกว่าพอปะวะเออน่าจะพอมั้งถ้าพอก็ถือว่าดีครับผมถ้าไม่พอก็เราก็แค่ไปฟาร์มน้องวัวใหม่นะครับผมแล้วก็ค่อยขยายพันธุ์มันเพิ่มก็ได้ไม่เป็นไรนะฮะเออเมื่อกี้ขู่ขัดเลยนะเอาค่ะ obsidian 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 จำได้ว่า obsidian มันอยู่ ตรงไหนวะ <laughs> ทุกคนอันนี้พูดพูดตรงๆเลยนะเออจากใจเลยนะเว้ยจากใจจากพี่เลยนะเว้ยเออ พี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเก็บของไว้เป็นที่เป็นทางเออ แบบเป็นคนหนึ่งคนคนคนหนึ่งที่แบบไม่เคยเก็บของไว้เป็นที่เป็นทางเลยเว้ยเออนั่นแหละเราก็เลยแบบหาของยากนิดนึง <laughs> ไม่ดิดอะหามาหลายกล่องแล้วเนี่ย obsidian จำได้ว่าฟาร์มไปเยอะอยู่นี่มีอันหนึ่ง <laughs> ว้าวโอเคเยอะจังเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวเราค่อยไปฟาร์มนู้นเดี๋ยวเราหาเพชรก่อนละกันเพชรเพชรเพชรน่าจะอยู่ในนี้โอเค เอาดี มันจะมีแค่เม็ดเดียวไม่ได้นะ เม็ดเดียวไปเท่โอ้มีสิบเอ็ดเม็ดโอเคเออเพชรนี่เราต้องประหยัดประหยัดนะครับผมนะทั้งเพชรทั้ง netherite ทั้งทองทั้งอะไรแบบเนี้ยเออเราต้องประหยัดแบบมากๆอ่ะมากๆเท่าที่จะประหยัดได้เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือถ้าเราไม่ประหยัดอ่ะ <laughs> พักเจ๊งนะครับเจ๊งแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะบอกได้เลยว่าเจ๊งแน่นอนครับผมอืม โอเคเดี๋ยวเรา craft เป็นชั้นหนังสือก่อนได้กี่อันนะ จบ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 ได้สิบห้าเหรอ พอไหม ได้ประมาณสิบเจ็ดอันซึ่งมันใช้เท่าไหร่อ่ะเออ หนึ่งสองสาม อ่าเดี๋ยวหก สิบแปดอันใช่ไหมใช้สิบแปดตอนนี้เรามีสิบเจ็ดนะฮะทุกคนสิบเจ็ดเราก็ต้องฆ่าน้องวัวไปอีกตัวหนึ่งนะโอ้น้องวัวต้องเสียสละแล้วน้องวัวต้องเสียสละแล้วนะขอตัวดึงไม่เอาเยอะหรอก อืม พอ ไม่นะแม่สีดวนลูกพ่อ ลูกต้องมากลายเป็นหนังสือเขากู <laughs> เออแล้วก็อาหารในพ่ออยู่นะเออดีดีดีถือว่าดีนะครับเนาะแม่สีนวลเนี่ยเออถือว่าทำหน้าที่อย่างเต็มที่แล้วนะเออโอเคเดี๋ยวเรา craft เป็นอีกอันนึงละกันเนาะโอเคได้สิบแปดอันโอเคไปอ่ะคราวนี้เราก็ของก็น่าจะครบแล้วใช่ไหมเออน่าจะครบแล้วโอเคเดี๋ยวเราเอ้ยค่ะอย่าลืมลืมลืม ลืมสิ่งสิ่งหนึ่งที่เราลืมทำไว้ทุกคนก็คือ เดี๋ยวนึง นี่เรามาสองอันแล้วครับผมนะใครที่ตามหมดนะครับใครที่ craft ค้อนไม่เป็นก็สามารถ craft แบบนี้เลยแบบนี้แล้วก็นี่มาใช้ไม้สามอันนะครับผมแล้วก็นี่เห็นไหมแค่นี้เองไม่ได้ยากเลย <laughs> ชิวๆอีสปอตโอเคเดี๋ยวเราไปไปไปโลกนู้นดีกว่าไป Nether ดีกว่าทุกคนนะเออไป Nether ดีกว่า อันแน่อันแน่ แม่ โอโดฮโดสบายสบายเดี๋ยวเราจะได้มีพื้นที่สำหรับการฟาร์มแล้วก็เราจะขน redstone แล้วก็อ่าชั้นหนังสือไปเยอะนะทุกทุกคนนะ <laughs> เออฉกขนไปไว้ดูน่ะเกือบหมดเลยทุกคนเออ โอเคยัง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 โอเค คือตอนนี้บอกได้เลยว่า <laughs> เออไอ เขาเรียกอะไรนะ ไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยคืออะไรนะจะไม่ obsidian เออ obsidian เราเยอะมากเลยทุกคนไอ obsidian นี่เราแทบไม่จำกัดอ่ะนี่อะไรอ่ะ netherite เหรอเรามีของดีกว่านี้ไม่ใช่เหรอจำได้ ทำไมของดี <laughs> ของดีๆเราหายไปไหนหมดไม่ได้ถามจริงๆเถอะโอ้โห ไม่เคยจะมีของดีเขาหรอกปกติเรามีอาและไอ netherite มันก็ถือว่าดีครับแต่มันก็ไม่ดีเท่า ของพวกนี้นะของสีฟ้าของสีอะไรแบบเนี้ยของสีแดงแบบเนี้ยเออถ้าได้ enchant ที่แบบดีกว่าเยอะเลยนะฮะแต่ก็ช่างมันเถอะไม่เป็นไรแต่ก็ยังช่างมันเถอะนะฮะทุกคน โอเคที่พี่คือลงมาฟาร์มนี่ไม่ได้ลงมาฟาร์มอะไรนะลงมาฟาร์มหินอันนี้แล้วก็ เออฟาร์มอีกสักหน่อยแล้วกันเออ ก็อาจจะทำพื้นที่ให้มันดูไม่สวยนะครับผมนะก็ขออภัยทุกคนด้วยนะครับสำหรับใครที่เฮ้ยพี่มันดูไม่สวยอะพี่อะไรเงี้ยเนี่ยแบบเนี้ยนะครับผมนะก็ <laughs> มันก็ต้องฟาร์มแบบไม่ฟาร์มไม่ได้เออโอเค เดินไปเดิน โอ้นึกว่าแบบนึกว่าสงสัยนึกว่าสงสัยอะไร โอเคเดี๋ยวเราขุดอันนี้ไปก่อนละกันแล้วก็ขุดอันกลางนะครับผมนะถ้าใครจะฟาร์มอะไรแบบเนี้ยเออขุดอันกลางไปเลยแล้วก็เออแล้วก็ทำแบบนี้เออวางอันนี้โอเคปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอเคแล้วแล้วแล้วก็ ค้อนใช้ค้อนในการทุบเห็นปะมันก็จะได้เองนะครับผมนะมันคือ bug ของเกมนะครับผมนะก็มัน bug ถึงมัน bug แต่มันก็ไม่ได้โกงอ่ะสำหรับพี่มันว่ามันไม่ได้โกงหรอกมันคือแบบอำนวยความสะดวกให้เรามากกว่านะครับผมนะมันไม่ได้เชิงว่าแบบโอ้ เออ craft ยากเหลือเกิน obsidian ก้อนนี้นะครับผมเออหรือว่าแบบทุบยากเหลือเกิน obsidian ก้อนนี้มันไม่ได้ยากเลยทุกคนเอออย่างง่ายโอเค แหวะถุงยังลอยอยู่เลยทุกคน โอเคอันนี้ไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหมอ๋อเดี๋ยวเราหาที่เก็บของก่อนละกันเนาะ เออที่ craft ตัว craft อยู่ดิโอเคเดี๋ยวเรา craft นี่อันนี้มาแล้วก็ไม่ใช้จานนี้เออ โอเคเดี๋ยวเราอันไหนที่ไม่ใช้ก็เก็บไปเลยอย่างเช่นนี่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 ก็นี่ เก็บไปเลยเก็บเลย แบบนี้นะฮะทุกคนเนาะเออเข้าด้วย เก็บไปไซส์หมดแล้วก็นี่อืมกดตกจังเลยอะครับ <laughs> กดตกจังเลยทุกคนเออ พอปะปะเออ ชึบโอเคเรียงให้มันแบบปกติเลยนะเรียงเรียงเรียงให้มันดีๆไปเลยสอง สาม สี่โอเคเราจะได้แบบนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ชิบหายละ เออหินไปในบนปะเนี่ย เออหินหินหินที่เราใส่ไปนี่ไงโอเคมา แล้วก็เราก็วางแบบเป็นหินสแลบไปเลยอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คือตรงนี้ที่พี่ไม่ยังไม่ใส่ไอหินลาวานะครับก็คือ อ่ามันไม่จำเป็นต้องใส่นะเพราะว่าเราฟาด monster ทีเดียวตายนะครับตรงเนี้ย <laughs> มันชิวอยู่แล้วอ่ะมันโดนฟาดทีเดียวตายนะครับผมนะมันเหมือนตรงนู้นนะตรงนู้นมันเป็นพวกบอสพวกอะไรแบบเนี้ยเออเวลาเราตีบอสอ่ะเออเราก็ต้องแบบกันไว้เดียวแก้นะทุกคนเนาะเออโอเคเดี๋ยวเราก็ เชบเชบเชบทำรั้ว <laughs> ทำรั้วซะหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวกู้เดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้หัวใจแบบหัวใจแบบวาบอ่ะทุกคนเคยหัวใจวาบป่ะแบบเสียวอะไรสักอย่างเออนั่นแหละนะครับผม <laughs> พี่เป็นอยู่พี่เป็นอยู่ตอนนี้โอเค นี่อ่าเราก็จะแบบไม่ไม่เราก็แบบเดินไปเดินไปเดินมาแล้วก็ไม่ตกนะครับผมนะเวลาเราโดดเห็นปะเราก็ไม่ตกนะครับผมเป็นไงอย่างชิวอ่ะทุกคนสบายสบายโอเคแล้วก็เราก็ เอ่อพยายามอย่าทำให้มันแตกนะทุกคนเออหนึ่งสองสามโอเคหนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่งสองสามอ่าประมาณนี้อ่าได้แล้วโอเค น่าจะถึงสามสิบนะครับเพราะขอให้สามสิบเถอะนะ <laughs> ถ้าไม่ถึงสามสิบพี่เกียรทำใหม่แล้วนะครับหมดได้เลยโอเคลองดูนะเออโอเคสามสิบนะครับผมนะเดี๋ยวเราลอง test ก่อนแล้วกัน เออถ้าเราอ่าถ้าเราจะใช้ในการเวลเราต้องใช้ดาบอันนี้นะครับเพราะว่าถ้าใช้ดาบฉกยิงสิบนี่แย่เลยนะครับผมนะ โอเคเห็นปะเราจะได้ยินเออแป๊บนึงนะ เอ่อขอควบคุมเสียงแป๊บนึงนะครับผมนะเสียงมันดังเกินไปเดี๋ยวน้องๆจะหวกหูนะโอเคเห็นปะคือบอสมันก็อยู่ดีๆป่ะเห็นปะมันก็อยู่ของมันไปเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวเวลาเราตีเราก็ตีฟรีไว้เออชิวๆเลยเห็นปะคือมันเป็น damage หมู่ไว้ดาบมันเนี่ยเป็น damage ที่แบบ splash อ่ะเขาเรียก splash นั่นแหละ splash แบบโดนแบบโดนทั่วทุกที่อะไรแบบเนี้ยเออ เห็นปะตีตัวหนึ่งแบบโดนสิบตัวก็บีนะครับผมนะประมาณนี้เออเป็นดาบที่โอเคดีมากเดี๋ยวตอนไหนกูจะ <laughs> ตอนไหนจะเวลสามสิบวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวรอบอสนี่ตายก่อนโอเคตายไปโอเค ถือว่าแบบถือว่าเร็ว อ่ะเดี๋ยวเราก็เราก็จะขึ้นไปเก็บกู้นะครับผมเก็บกู้ซาก <laughs> เก็บกู้ซากแล้วเราก็รีบลงมาแล้วเราก็จัดการมันซะอ่าเห็นปะคือถ้าเราเก็บกู้ซากอะมันจะทำให้เราไม่แหลกนะครับทุกคนแล้วเราก็เอามาเทใส่นี่กดแช่ไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่อันนี้ เอออันนี้โอเคมานี่ จึ๊บ <laughs> แม่เกือบใส่ดาบแล้วลืมแล้วมีน้องๆแบบมาด่า <laughs> แบบพี่มันมึงโง่จังว่าดาบมึงอยู่นั่นนะอยากจะเข้าไปในจอแล้วแบบบอกมึงจริงๆเลยชี้ให้ดูอะไรแบบนี้ <laughs> เออรู้รู้ทุกคนคิดแบบนั้นแหละบางทีเราก็เล่นเบอร์เบอร์เบอร์เออเออเดี๋ยวเอออะไรนะเออเออนะครับทุกคนเนาะเออ บางทีแบบเราก็เล่นเออเออแบบบางทีนะครับผมเพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้รู้แบบทุกเรื่องว่าแบบตรงนี้คืออะไรนั้นคืออะไรแต่ถ้ารู้ก็สอนนะครับอืมประมาณนี้นี่เป็นไง เออมีดาบคูณสิบแล้วก็สบายขึ้นนะมีดาบคูณสิบแล้วสบายขึ้นนะเออพี่ครับไม่เห็นพี่ใช้เลยสบายตรงไหนก็ถ้าเราแบบเออถ้าเราแบบเอาไว้ใช้แบบไอ้ตีเอ่อตีบอสเราก็ต้องใช้อันนี้ใช่ไหมสำหรับตีมอนหรือว่าฟาร์มของพวกแมงมุมพวกอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องใช้ เออว่ะเดี๋ยวเราสามารถฟาร์มทองได้จากตรงนั้นนี่ว่ะ แต่ทุกคนจำฟาร์มซอมบี้น้ำได้ปะเออฟาร์มซอมบี้น้ำที่มันมีก่อยปะเออเราสามารถใช้ฉกชิงสิบก็ได้ดิว่ะ เออว่ะ โอ้โหโอ้โหคนมันฉลาดจังว่าคิดได้ยังไงเนี่ยโอ้โห คนมันเก่งครับน้องๆโอ้โห เออว่ะเราสามารถใช้ฉกชิงสิบในการปั๊มได้โอเคถือว่าดีนี่เดี๋ยวเดี๋ยว enchant ไปเลยหนึ่งที่นี่ กูไม่เคยเห็นอะไรที่แบบ enchant ได้กระโปกขนาดนี้มาก่อนทุกคน <laughs> กระโปกแบบ <laughs> กูหมดแบบคำจะพูดอ่ะเออจริงๆหมดคำจะพูดจริงๆดูดิ อันเดียวก็คืออันเดียวจริงเลยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยทุกคนโอ้อะไรวะ <laughs> โคตรเซ็งเลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอทำกำแพงกั้นตรงนี้ก่อนกำแพงกั้นกำแพงกั้นหน่อยเออกำแพงกั้นหน่อยกำแพงกั้นหน่อยเจ็บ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  เจ็บ เจ็บปั๊บปั๊บเออ สักทีเถอะนะเออแล้วก็ทำอีกสักหน่อยนึงเนาะเออ ไม่หน่อย <laughs> ทำเยอะอยู่ทำเยอะอยู่โอเค ก็คือเราจะไม่ให้เรา <laughs> โง่นะครับผมเราจะไม่ให้เราโง่ตกลงไปนะครับทุกคนนะ เราจะกันทุกวิถีทางที่เราจะแบบไม่ตกลงไปตายนะทุกคน เออโอเคเดี๋ยวเราเดี๋ยวบอสเหลืองเห็นไหมเราก็ได้ถุงบอสเหลืองมาฟรีๆชิวๆเลยเห็นไหมถือว่าแบบสบายสบายเออซับเซิร์ฟอะซับเซิร์ฟมันมันสำหรับคนที่แบบชอบฟาร์มชอบอะไรแบบนี้มากกว่านะครับผมนะใช้ชีวิตอยู่เอ้ยเรามีกล้วยด้วยเหรอวะเนี่ย banana เย่ banana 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 <laughs> อะไรก็ banana ไปก่อนแล้วกันโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวส่งท้ายกันมึงเยอะนักเหรอด้วยปาดทีเดียวนี่บดเลยบอกได้เลยนะเออถือว่าดีถือว่าดีถือว่าโหดถือว่าโหด เห็นไหมแล้วเราก็เดี๋ยวพี่จะกลับไปทำพวกโต๊ะอะไรพวกโต๊ะอ่าเขาเรียกอะไรนะโต๊ะไอ้ ทั่งนะครับผมนะโต๊ะทั่งอันนึงโต๊ะรวมของอันนึงแล้วก็ อ่าโต๊ะสลายของอันนึงนะครับผมนะจะเอามาไว้เยอะๆนะครับทุกคนเราจะได้ อ่ามีใช้นะทุกคนนะเออสบายสบายเห็นไหมตรงนี้แบบแร่เราก็แบบจัดเป็นระเบียบอะ <laughs> กล่องด้วยผมไม่อยากจะพูดถึงเลย <laughs> กระปกจัดโอเคเดี๋ยวเราจะไปเออเดี๋ยวเราจะต้องลองว่ะลองลองลองเดี๋ยวเราจะไปฟาร์ม ฟาร์มนี่ฟาร์มนี่เออดีดีดี ชิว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 โอเค นะครับผมนะก็รอดูแล้วกันว่า part หน้าพี่ทำอะไรนะครับผมโอเคสำหรับ part นี้พี่ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันไว้เจอใหม่ part หน้านะครับผมใครชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวลองดูดิว่ามันจะได้อะไรบ้างนะ ได้อะไรบ้างนะอืมโอเคถึงจังวะ ตายสองทีตายดูดิเห็นปะ มันไม่ได้เนื้อซอมบี้เลยอะ <laughs> ทำไมเราไม่ได้เนื้อซอมบี้อะ เนี่ยได้เนื้อซอมบี้ โอ้สุดยอด แล้วก็แค่รอแล้วก็ต่อให้เออรอให้มันแบบไหลไปถึงฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเราไปรอฝั่งนู้นแล้วกันเออเราพี่ว่า part หน้าเดี๋ยวเราทำมันนี่ดีไหมเออฟาร์มมรกตดีไหมเออไว้ปั๊มของไว้ปั๊มของเออต้องทำฟาร์มมรกตละฟาร์มมรกตจากอะไรหรอพี่จะทำจากซอมบี้นะครับทุกคนนะพี่จะหา เอ่อ เอ็น พี ซี นะครับผมมาใส่แล้วก็มาใส่เป็นแบบเป็นบ้านเป็นบ้านไอเนี้ยบ้านซอมบี้ดูดิ <laughs> คือแบบไม่อยากจะไม่ไม่ค่อยอยากจะพูดเท่าไหร่ดูดิ <laughs> ให้ตาเป็นคนพูดแล้วกันนะทุกคนนะเออเดี๋ยวผมเรียกตามาดูนะพี่นะ ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นะครับผมนะให้แบบตาน้องน้องดูแบบว่ามันดีจริงๆนะครับผมนะเออว่ามันเยอะจริงๆเราก็ต้องควรทำอ่ะจริงนะไม่ทำสักทีก็ เออปล่อยเป็นปะปะละเลยโอเคเดี๋ยว part นี้พี่ขอไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเลยเวลาละนะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากเลยนะครับช่วงนี้อาจจะเออเออหลอนๆหน่อยนะครับผมเพราะว่าไม่ค่อยได้นอนแล้วก็ช่วงนี้อาจจะไม่ได้ stream นะครับผมนะก็ไม่ได้ stream นานแล้วแหละ <laughs> เออนะครับผมก็เออทุกคนที่รอพี่ stream อยู่ก็รอไปก่อนละกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้พี่ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่พี่ขี้คร้าน <laughs> เข้าใจว่าโคตรขี้คร้านปะเออนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะทุกคนนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะครับผมนะลาก่อนกับดาบไปดิดาบไอ้คุณสิบนะครับผมนะชกชิงสิบเลยแหละ <laughs>